สถิติไม่เคยโกหก เออร์ลิง ฮาแลนด์ติดท็อป สาม ผู้เล่นพรีเมียร์ลีกที่ใช้โอกาสเปลืองอย่างไม่น่าเชื่อ จากการคำนวณค่าสถิติ เอ็กซ์ จี กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้วัย ยี่สิบสาม ปี ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ทำประตูที่อันตรายที่สุดในโลก โดยในฤดูกาลที่แล้ว นักเตะทีมชาตินอร์เวย์ทำประตูได้อย่างน่าทึ่งถึง ห้าสิบเอ็ด ประตูจาก ห้าสิบสอง เกม ทำลายสถิติการยิงประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียว จนได้รับฉายาว่าเครื่องจักรสังหาร ในขณะที่ปีนี้แม้ฮาแลนด์จะทำไปแล้ว สิบแปด ประตู และมีโอกาสที่จะคว้าตำแหน่งดาวซัลโวอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ฤดูกาลนี้ด้วยปัญหาการบาดเจ็บ และการขาดเควินเดบรอยน์ทำให้เจ้าตัวไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับฤดูกาลที่แล้ว แม้ว่าจะมีตัวเลขการทำประตูที่ค้ำคออยู่ อย่างไรก็ตาม Opta Index เว็บไซต์เก็บสถิติชื่อดัง กลับแสดงให้เห็นว่าฮาแลนด์เป็นหนึ่งในตำแหน่งกองหน้า สาม อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกที่มีค่าสถิติ เอ็กซ์ จี ที่จะคำนวณจากประตูและแอสซิสต์ แอสซิสต์ที่คาดหวัง การสร้างโอกาส การหลอกสำเร็จ การครอบครองบอลจากฝั่งตรงข้าม การยิง ความแม่นยำของการยิง เปอร์เซ็นต์ของการยิงที่จบด้วยประตู และการสัมผัสในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งกลายเป็นว่าฮาแลนด์อยู่ในอันดับที่ สาม ของผู้เล่นที่ทำคะแนนต่ำกว่าประตูที่คาดหวังแบบ Open Play โดยมีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ลบ สองจุดหก ขณะที่อันดับ สอง เป็นของนิโคลัสแจ็กสัน กองหน้าเจ้าของค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์ ทีมชาติเซเนกัลวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสรเชลซี โดยเจ้าตัวเพิ่งย้ายมาจากสโมสรบียาริล จากลาลิก้าในลีกสเปน เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว เก้า ประตูและ สาม แอสซิสต์ จากการลงเล่น ยี่สิบสี่ นัดในพรีเมียร์ลีก โดยมีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ลบ สี่จุดสาม และอันดับที่ หนึ่ง เป็นของโดมินิก คาเวิร์ต เลวิน กองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ดีกรีทีมชาติอังกฤษ จากสโมสรเอเวอร์ตัน ที่ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว สาม ประตู และ หนึ่ง แอสซิสต์ จากการลงสนามไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัดในพรีเมียร์ลีก โดยมีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ลบ หกจุดสอง